สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับพบกับกับผมนายอ่อนศรีแก้วศิรินะครับ ในรายการที่มีสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับสภาพนักงาน มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ ในรายการเสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณผู้ฟังก็ได้รับฟังรายละเอียดนะครับเบื้องต้นของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปแล้วนะครับ สำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราที่ ยังไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือท่านที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับสนใจ อยากจะส่งเงินสม สะสมเพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานสวัสดิการและสิทธิประโยชน์นะครับกองทรัพยากรบุคคลซึ่งมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็คือ สี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ และก็ สี่แปดเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ครับสำหรับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับของทุกปี ก็ถือว่าเป็นช่วงเปิดปีงบประมาณใหม่นะครับ ก็คือเป็นปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะครับก็ได้เริ่ม ดำเนินกิจกรรมนะครับโครงการตามที่ได้จัดสรรงบประมาณนะครับตามแนวการปฏิบัติ การที่หน่วยงานได้ทำหน้าที่นะครับ จัดสรรงบประมาณซึ่งสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรา ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับ การดำเนินกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการนะครับที่เป็นไปตามหลักการบริหารตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในพันธกิจของสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะครับ ครับตามที่สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะครับได้มีการบริหารงานในรูปแบบ ของฝ่ายการทำงานประกอบด้วยสี่ฝ่ายนะครับคือฝ่ายที่หนึ่งคือฝ่ายบริหารและฝ่ายวิชาการนะครับซึ่งมีหน้าที่ พิจารณารายละเอียดนะครับต่างๆประกอบด้วยเรื่องการดูแลกำหนดกรอบตำแหน่งทางวิชาการ งานสนับสนุนวิชาการของทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุน การบริหารงานบุคคลนะครับความร่วมมือระหว่างสภาอาจารย์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความร่วมมือกับที่ประชุมสภาอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับปอมทนะครับและความร่วมมือกับที่ประชุมสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยหรือปคมทนะครับ โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิตชูคันหอม กรรมการสภาพนักงานอาเพศวิชาการจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นท่าน ดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการฝ่ายนะครับ ครับการดำเนินงานกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการของสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรานะครับของฝ่ายบริหารและวิชาการนะครับ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับประกอบด้วยสี่โครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกคือโครงการจัดตั้งภาคีเครือข่ายสภาพนักงานนะครับภาคอีสาน โครงการที่สองคือการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการสำหรับบุคลากร โครงการที่สามคือโครงการเขียนเอกสารสำหรับขอตำแหน่งที่สูงขึ้นสำหรับสายสนับสนุนและโครงการที่สี่คือโครงการรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของบุคลากรคณะสหวิทยาการวิทยาเขตหนองคายนะครับ สำหรับฝ่ายที่สองนะครับคือฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรมีหน้าที่พิจารณารายละเอียดต่างๆประกอบด้วยเรื่องการสื่อสารระหว่างสภาพนักงานกับบุคลากร การประชาสัมพันธ์ข่าวสารของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์กับบุคลากรและการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการของสภาพนักงานโดยมีท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไมตรีประการสังนะครับ กรรมการสภาพนักงานประเภท วิชาการจากคณะเทคนิคการแพทย์ท่านดำรงตำแหน่งประธาน กรรมาธิการฝ่ายนะครับ การดำเนินงานกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการของสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นของฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับก็จะมีสองโครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกคือโครงการรายการ วิทยุเสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นและโครงการที่สองคือโครงการจดหมายข่าวของสภาพนักงานนะครับ สำหรับฝ่ายที่สามคือฝ่ายสวัสดิการและสิทธิประโยชน์นะครับมีหน้าที่พิจารณา รายละเอียดประกอบด้วย เรื่องสวัสดิการด้าน กองทุนของผู้ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัย สวัสดิการบ้านพัก สวัสดิการด้านสุขภาพการรักษาพยาบาลของบุคลากร โดยมีคุณสุรพลมุสิกสารนะครับ กรรมการสภาพนักงานประเภทสายสมุนจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการฝ่ายนะครับ ครับการดำเนินกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติงานของสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราของฝ่าย สวัสดิการและสิทธิประโยชน์นี้ซึ่งในปีงบประมาณนี้นะครับก็ประกอบด้วยสองโครงการด้วยกันคือโครงการแรกคือโครงการรับฟังความคิดเห็น จากบุคลากรเพื่อพัฒนาสวัสดิการและสิทธิประโยชน์นะครับและโครงการที่สองคือโครงการ ปรับปรุงพัฒนากฎ ระเบียบข้อบังคับด้านสวัสดิการและสิทธิประโยชน์นะครับของบุคลากรเรานะครับ และฝ่ายที่สี่คือฝ่ายกิจการพิเศษนะครับมีหน้าที่พิจารณารายละเอียดประกอบด้วยเรื่องการวางแผนงบประมาณเพื่อเสนอต่อสภาพนักงาน การควบคุมดูแลงานสโมสรข้าราชการและบุคลากรของมหาวิทยาลัย การจัดกิจกรรมของชมรมกีฬากรีฑาสันทนาการ การบำเพ็ญประโยชน์นะครับการ ทำนุ บำรุง ศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยมีคุณภาสกรเดือนประโคนนะครับ กรรมการสภาพนักงานประเภท สายสนับสนุนจากสำนักงานอธิการบดีท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการฝ่ายนะครับ ครับการดำเนินกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการของสภาพนักงานของเรานะครับของฝ่ายกิจการพิเศษนะครับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะมีสอง สามโครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกก็คือโครงการกีฬาสานสัมพันธ์บุคลากรนะครับโครงการที่สองคือโครงการตลาดนัดบุคลากรและโครงการที่สามคือโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ครับสำหรับรายละเอียดกิจกรรม โครงการของทั้งสี่ฝ่ายนะครับที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นต่างก็เป็นการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์นะครับในพันธกิจของสภาพนักงานของเรานะครับที่ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งมีจำนวนห้าข้อด้วยกันประกอบด้วยข้อหนึ่งนะครับ ให้คำปรึกษาเสนอแนะการบริหารงานและการพัฒนามหาวิทยาลัยนะครับ แก่อธิการบดีและสภามหาวิทยาลัยข้อที่สองก็คือส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่นะครับของตน ข้อที่สาม นะครับเป็นศูนย์กลางในการรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ เรื่องร้องทุกข์ของบุคลากรและเราก็จะติดตามผลการดำเนินงานนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับพิทักษ์สิทธิและพัฒนาระบบสวัสดิการของบุคลากร และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับคือนะครับเสริมสร้างประสานความร่วมมือนะครับระหว่างบุคลากรรวมถึง องค์กร ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับเวลาของรายการเสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในวันนี้ได้หมดลงแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันทุกเช้าวันจันทร์ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกา พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ เสียงจากสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผลิตรายการโดยฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้นะครับกับผมนายอ่อนศรีแก้วศิริต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ